ในคลิปนี้เราจะมาทำการลง PvP ไต่ rank กันนะครับผม ซึ่งวันนี้ทุกคนอยู่กับผม PorpeangBoom นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันใน map Skibidi Tower Defense กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการลง PvP กันนะครับ ไต่ rank นะ นี่ PvP โหมด ซึ่งเซตที่ผมจะใช้ลงมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง หนึ่ง Cosmic ตัวใหม่ในตู้ gem แดงนะครับ เออเป็น Titan Pencil Woman นะ และตัวที่สองเป็น Titan Computer Woman นะครับ และตัวที่สามที่เราเอาไปเลยนะครับคือ Face นะครับ และตัวที่สี่ตัวฟาร์มตัง Chief Scientist Camera Man นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวตังเลยนะครับ Scientist Camera Man นะครับ สองตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ buff Bargain สามนะครับ เป็นการลด ลดค่าอัปเกรดลงนะ แต่แลกกับที่ damage ลดลงด้วย ซึ่งตัวตังไม่มี damage นะครับ โอเคนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงครับ ไปรับชมกันเลยครับ โอเค คลิปนี้ผมทำมาข้ามเวลาเล่นๆนะครับ พอดี นึกคอนเทนต์ไม่ค่อยออก โอเค เฟสเราใช้ buff Prime สามนะครับ Computer Woman เราใช้เป็น buff Sniper นะ แล้วก็ Titan Pencil Woman และ Cosmic ตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็น Sniper เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยว ผมจะใช้เจ้าเฟสต้นเกมนะครับ แต่เงินไม่พอนะ ขาดอีกร้อยหนึ่ง เอาง่ายๆคือเออ wave ต้นๆผมจะให้มันเข้าไปก่อน โอเค วางไปเลย แล้วจากนั้นผมก็วาง Scientist Camera Man นะครับ นี่เฟสนะ เฟสนะเขามี passive ส่วนตัวนะครับ ก็คือเอ่อทำ damage ไป เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ทำ damage มันเขาจะทำ damage คูณสองระยะใกล้นะครับ ทำความเสียหายแบบ เอ โอ อี นะ เฮ้ย ผมว่าผมโดนเกรียนแล้ว วางดักไว้ก่อนตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยววางเฟสไปอีกตัวแล้วกัน ดักไว้ก่อน ส่วนตัวตรงนั้นก็ขายทิ้งไปเลยนะ นี่ ส่วนไอ้หมอนี่เหรอ ไอโทเวอร์กับไอ Golden Speaker Woman โอเค เดี๋ยวผมอัพเฟสขั้น โอ้ ตังค์ไม่พอ ลืมไป พามสาม ค่าเงินมาอัพคูณสอง ผมว่ามันไอ้ฝั่งนั้นมันเสกตัวใส่ผม อัพไปเลย โอเค เลเวล เฟสเมื่อเราอัพเลเวลสามนะครับ เขาจะทำการใช้ปืน ใช้ปืนแทนนะ แต่ถ้าเข้ามาใกล้ในระยะของมัน มันก็จะใช้เปลี่ยนเป็นมีดดาบเหมือนเดิมนะ ปืนนะครับ เขาจะทำ damage แบบความเสียหายแบบ splash หรือ piercing นี่แหละ จำไม่ได้ มันออกแนว splash กับ piercing ติดกันนะ อืม นู่น ฝั่งนู้นตัวหลุดไปแล้ว นี่ ผมว่ามันวางแผนแกล้ง แกล้งผมอยู่ แต่มันไม่ ไม่ได้เล่นผมหรอก เจอมาเยอะ พวก PvP โอเค โอเค เดี๋ยวผมอัพตัวตัง และก็ตัวสุดท้าย โอเค ต่อไปก็มาอัพชีฟต่อ บับบาแกนสามมันดีอย่างนี้จริงๆ สามพัน เอ้ย โอ้โห วางตัวโคตรเยอะแต่ มันปล่อยหลุดอย่างนี้เหรอ โอเค มันมีแผนสำรอง เก้าพัน หนึ่งหมื่น โอเค เดี๋ยวผมจะอัพเฟสตัวนี้เป็นเลเวลสามนะครับ อัพไปเลย โอเค เอ้ย ตัวโคนนี่มัน โอเค เอาล่ะทุกคน โอเค เดี๋ยว ผมรู้แล้วจะแกล้งมันยังไงดี ฮิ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 เอาล่ะ skip อีก wave เดียว มันได้พบจุดจบ ไปแล้วจังเงินนอต วิ่ ลาก่อนเพื่อน อยากเห็นปฏิกิริยาในชีวิตจริงมากเลยอะ เจอกันชาติหน้าสหาย อืมเรียบร้อยชนะนะครับ โอเค ตัดไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ตัดไปเลย โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับกับการ PvP สุดเทพของผมนะ อันนี้คือเป็นวิธีการใช้ฟาร์มได้ง่ายๆนะ ซึ่งเออเอาไปทำตามกันได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมมาทำแก้ขัดนิดนึงนะ โอเค ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ